สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันธ์ Channel นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับจ่าก็มี คลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในการที่เราจะสนเข็มนะครับ จากด้ายนะครับบางท่านบางคนนะครับเริ่มสายตาไม่ดีก็ทำให้การสนเข็มเนี่ยเป็นอุปสรรคที่จะ นำด้ายเข้าไปในเข็มเพื่อเย็บผ้าหรือทำการเย็บเสื้อผ้าต่างๆนะครับก็สำหรับวันนี้จ่าก็มีวิธีการง่ายๆนะครับที่จะนำสายไฟที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ในการที่จะนำมาสนเข็มนะครับเผื่อท่านผู้สูงอายุจะได้ใช้วิธีการแบบนี้นะครับนำไปสนเข็มได้นะครับก็จะได้ง่ายเลยก็ลองรับชมดูนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ นำเนี่ยครับ เจ้า เส้นสายไฟนี่นะครับ ก็ใช้เพียงเส้นเดียวนะครับ เนี่ย แต่บางครั้งเนี่ย ไอสายไฟเพียงเส้นเดียวเนี่ยเมื่อเราใช้เสร็จมันก็จะหายไป นะครับก็เราก็จะใช้ วิธีการที่เพื่อให้เก็บง่ายแล้วก็ มันจะได้ไม่หายนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีหลายเส้นนะครับใน1ขดเนี่ย เพื่อให้ง่าย นะครับในการที่จะใช้งาน ก็เวลาเราจับมันก็จะยากอย่างนี้นะครับก็ต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะใช้จับก็คือเนี่ยครับ เป็นสติกเกอร์หรือท่านผู้ชมจะใช้แบบสติกเกอร์ แบบเป็น กระดาษกาวก็ได้นะครับก็ ใช้แบบนี้ครับ นำมาแปะนะครับ เพราะว่า เผื่อกันมันหายนะครับจะได้ใช้งานได้เนี่ยแปะอย่างนี้นะครับ เราพับครึ่งนะครับพับครึ่งของ เจ้าสายไฟนะครับเนี่ยพับครึ่งแบบนี้ นะครับแล้วก็ แปะสกอตเทปใส่ลงไป นี่นะครับ นี่เราแปะสกอตเทปใส่แบบนี้ แล้วเราก็ ตรงปลายนี้เราก็ตัด เนี่ยนะครับ สายไฟกับสกอตเทปอย่างนี้แล้วนะครับเราจะวางตรงไหนก็ได้ละ มันก็จะเห็นได้ชัดนะครับเอาเก็บไว้ในกล่องก็ได้ละแต่ถ้าเราเก็บเป็นเส้นๆอย่างนี้มันก็บางทีก็จะหายไปเราก็ต้องมาทำใหม่อย่างนี้ นะครับก็เดี๋ยวลองวิธีการสนเข็มดูครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็เพียงเอาเข็มเนี่ยนะครับ กับสายไฟที่เรา ทำเป็นแบบนี้นะครับเอามา สายไฟนะครับมาใส่ในรูเข็มแบบนี้ นะครับนี่ใส่ไปอย่างนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเชือก ที่เราจะใช้ ในการ สนเข็มนะครับได้ไม่เชือกได้นะครับที่ใช้กันเข็มเอามาสอดที่ ตรงที่สายไฟ เนี่ยครับเอาสอดเข้าไปในสายไฟ เนี่ยเอาสอดในสายไฟตรงนี้เราก็ดึง เมื่อเราดึงได้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็ดึงเข็มนะครับที่อยู่ในสายไฟออกมา แบบนี้ นะครับ เมื่อเราดึงเข็มมาแล้วเราก็ เอาด้ายออก นี่นะครับ เข็มก็จะเข้าไปอยู่ในด้ายแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ตาไม่ดีก็ใช้วิธีการนี้ได้ก็ลองอีกทีได้นะครับ นำเชือกนะครับ ไม่ใช่เชือกครับนำเข็มนะครับ เอาใส่ไปที่รูเข็ม แบบนี้นะครับนี่ใส่ไปละ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเอาด้ายนะครับมาใส่รูบริเวณตรงนี้ นะครับ ด้ายใส่แล้วก็ดึง ด้ายใส่แล้วก็ดึงนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำเข็มนะครับ ออกมาเลย นี่นะครับ อันนี้เราก็ ดึงเชือกนะครับ เราก็ดึง เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับการสนเข็ม แบบง่ายๆเลยนะครับเพียงใช้สายไฟเป็นตัวอุปกรณ์ในการที่จะ เชื่อมต่อนะครับนี่ก็ได้แบบนี้นะครับวิธีการสนเข็มนะครับแบบง่ายๆสำหรับผู้ที่สายตาไม่ดีหรือผู้ที่สูงอายุก็เอาวิธีการแบบนี้นะครับไปทำการสนเข็มได้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆเลยที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพันธ์ Channel ด้วยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ